เจาะลึกพระอาการเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แถลงการฉบับที่ หนึ่ง วันที่เปลี่ยนทุกอย่าง สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขณะที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาทรงฝึกสุนัข นักกองพันสุนัขทหาร ศูนย์การทหารราบ ค่ายสุรนารี จังหวัดนครราชสีมา ทันทีที่พระองค์ประชวรอย่างกระทันหัน และหมดพระสติ แพทย์ทหารที่อยู่ในที่เกิดเหตุได้ถวายการปฐมพยาบาลเร่งด่วน แต่เนื่องจากอาการรุนแรงจึงต้องรีบเชิญเสด็จด้วยเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งไปยังโรงพยาบาลในพื้นที่เพื่อรักษาเบื้องต้น ก่อนจะเคลื่อนย้ายด่วนมายังโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์กรุงเทพมหานคร พระอาการประชวรด้วยพระอาการทางพระหทัยจนหมดพระสติ คณะแพทย์ถวายการรักษาอย่างใกล้ชิด และกำลังติดตามเฝ้าระวังพระอาการอย่างต่อเนื่อง ขอประชาชนร่วมกันส่งกำลังใจและสวดมนต์ถวาย เพื่อให้พระองค์ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรง แถลงการฉบับแรกนี้ออกมาหลังเหตุการณ์จริงเกือบ ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง แถลงการฉบับที่สองออกมาในวันที่ สิบเก้า ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเก้า นาฬิกา หลังจากเหตุการณ์ผ่านมาแล้ว ห้า วันเต็ม พระหทัยยังบีบตัวได้ไม่ดีเท่าที่ควร คณะแพทย์ต้องใช้เครื่องมือช่วยในการทำงานพระหทัย พระวักกะและพระปัปผาสะ คือไต มีการฉีดสีหลอดเลือดหัวใจ ไม่พบความผิดปกติ พระหทัยบีบตัวได้ไม่ดี หมายถึงหัวใจไม่สามารถสูบฉีดเลือดได้ตามปกติ เป็นภาวะหัวใจล้มเหลว หรือ heart failure ซึ่งอันตรายมาก เพราะเลือดไปเลี้ยงสมองและอวัยวะต่างๆไม่เพียงพอ ใช้เครื่องมือช่วยหัวใจปอดและไต นี่คือสัญญาณของ multiple organ failure คืออวัยวะสำคัญ สาม ระบบทำงานไม่ไหว ต้องพึ่งพาเครื่องมือแพทย์ทั้งหมด เครื่องช่วยหัวใจอาจเป็น อี ซี เอ็ม โอ หรือเครื่องพยุงหัวใจ เครื่องช่วยหายใจ เพราะปอดทำงานเองไม่ได้ เครื่องล้างไต เพราะไตหยุดทำงาน เครื่องฉีดสีหลอดเลือดหัวใจไม่พบความผิดปกติ ตรงนี้สำคัญมากครับ เพราะถ้าไม่ใช่หลอดเลือดหัวใจตีบหรือตัน ก็แปลว่าอาการหัวใจล้มเหลว ไม่ได้มาจากโรคหัวใจขาดเลือดแบบที่คนทั่วไปเข้าใจ แถลงการฉบับที่สองนี่เป็นการเปิดเผยว่าพระอาการทรุดหนักลงกว่าที่ทุกคนคาด เพราะไม่ใช่แค่หัวใจ แต่ทั้งปอดและไตก็ล้มเหลวไปพร้อมกันแล้ว แต่ถึงจะร้ายแรงขนาดนี้ก็ยังมีสิ่งหนึ่งที่แอบสะท้อนอยู่เบื้องหลัง คือทีมแพทย์กำลังทำงานอย่างเต็มที่ ตรวจหาสาเหตุทุกอย่าง จนกลายเป็นช่วงเวลาเงียบงันที่ยาวนานที่สุด เพื่อหาความจริงว่าอะไรทำให้หัวใจของพระองค์ล้มเหลวได้ขนาดนี้แถลงการฉบับที่ สาม ยี่สิบห้า วันเต็มๆ ทุกคนภาวนา สวดมนต์ ส่งกำลังใจ แอบหวังเล็กๆว่าพระองค์จะทรงฟื้นขึ้นมา พระอาการประชวรหมดพระสติ เกิดจากการเต้นผิดจังหวะของพระหทัย จากการอักเสบของพระหทัยที่เกิดจากเชื้อไมโครพลาสมา หืม ไมโครพลาสมา เชื้อตัวนี้มันร้ายกาจมากๆเลยนะครับ เชื้อเล็กกว่าที่คิด ไม่มีกำแพงเซลล์ ยาปฏิชีวนะบางตัวใช้ไม่ได้ผล และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ มันเข้าไปซ่อนในกล้ามเนื้อหัวใจได้ครับ พอเชื้อเข้าไปในหัวใจก็ทำให้เกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ อาการแรกคือหัวใจเต้นผิดจังหวะ และถ้ารุนแรงมาก หัวใจก็หยุดเต้นกระทันหัน และนั่นแหละครับ คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับพระองค์ในวันที่ สิบสี่ ธันวาคม อย่างน้อยหมอก็เจอตัวการแล้ว แต่สิ่งที่ทำให้ทั้งประเทศสะเทือนใจที่สุดอยู่ที่ประโยคถัดมา พระอาการโดยรวมในขณะนี้ยังไม่ทรงรู้พระองค์ แปลเป็นภาษาง่ายๆก็คือ ตลอด ยี่สิบห้า วันเต็มๆ พระองค์ยังคงไม่ฟื้นคืนสติเลยครับ เวลามากกว่า หกร้อย ชั่วโมงผ่านไปแล้ว แถลงการฉบับที่ สาม ให้คำตอบว่าอะไรที่ทำให้พระองค์ล้มป่วย แต่ขณะเดียวกันก็ตอกย้ำว่าพระองค์ยังทรงอยู่ในภาวะโคม่าที่ไม่รู้สึกตัว และยังไม่มีสัญญาณใดๆว่าจะฟื้นขึ้นมา แถลงการฉบับที่ สี่ เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า วันครับ เวลาผ่านไปเกือบ สามสิบสอง เดือนเต็มๆ วันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แถลงการฉบับที่ สี่ ก็ออกมา ทรงมีการติดเชื้อที่รุนแรง และเข้าสู่กระแสพระโลหิต นี่คือคำที่แพทย์ทุกคนกลัวที่สุดในชีวิตเลย เซปซิส หรือภาวะเลือดเป็นพิษ ภาวะนี้นะครับ คือเชื้อโรคหลุดเข้าไปในกระแสเลือด พอเข้าไปแล้วมันจะกระจายไปทั่วร่างกาย ทำลายอวัยวะทีละชิ้น หัวใจเต้นเร็ว ความดันตก ไตหยุดทำงาน ปอดเต็มไปด้วยน้ำ ร่างกายทั้งระบบค่อยๆล้มเหลวลงทีละขั้น ทีละขั้น และแถลงการยังบอกว่า พระองค์ทรงมีการติดเชื้อมาตั้งแต่วันที่ เก้า สิงหาคม โอ้โห หมายความว่าภายในเวลาเพียง หก วันเท่านั้น จากการติดเชื้อธรรมดากลายเป็นภาวะเลือด สิ่งที่เจ็บปวดกว่าก็คือ คณะแพทย์ได้ถวายการรักษาอย่างเต็มกำลัง ใช้ยาปฏิชีวนะหลายตัวร่วมกัน แต่เชื้อดื้อยา หรืออาจมีเชื้อหลายชนิดพร้อมกัน จำเป็นต้องใช้ยากระตุ้นความดันโลหิต เพื่อให้หัวใจยังพอสูบฉีดเลือด สะท้อนให้เห็นว่าพระอาการในช่วงนั้นยังคงอยู่ในภาวะที่น่าห่วง เพราะมีการติดเชื้อเพิ่มขึ้นแต่ขณะเดียวกันก็ยังยืนยันชัดเจนว่าทีมแพทย์ไม่เคยหยุดรักษา ไม่เคยละความพยายาม และกำลังถวายการดูแลด้วยความทุ่มเทอย่างเต็มที่ นี่จึงไม่ใช่การบอกถึงจุดจบของการรักษา แต่เป็นการบอกเล่าตรงๆว่าเกิดภาวะแทรกซ้อนใหม่ และคณะแพทย์กำลังทำทุกวิถีทางเพื่อดูแลอย่างใกล้ชิดที่สุด สรุปให้เข้าใจง่าย ดังนั้นแถลงการฉบับที่ สี่ คือการอัปเดตพระอาการล่าสุดว่าพระองค์ทรงเผชิญกับภาวะติดเชื้อในกระแสพระโลหิต ซึ่งเป็นภาวะที่ต้องได้รับการดูแลอย่างเข้มข้น แต่ที่สำคัญคือ พระองค์ยังคงอยู่ในรักษาอย่างต่อเนื่อง ทีมแพทย์ยังคงไม่หยุดที่จะดูแลและทุ่มเททุกวิถีทาง เพื่อพระพลานามัยของพระองค์ เรื่องนี้ทำให้เราเห็นว่าชีวิตคือของมีค่า แม้มีทีมแพทย์เก่งที่สุด มีเครื่องมือทันสมัยที่สุด บางครั้งเราก็ไม่อาจควบคุมชะตาได้ แต่สิ่งที่เราควบคุมได้คือ การใช้เวลาที่มีอยู่ให้ดีที่สุด